ถิ่นกลองย่านซื่อ ลือชื่อเพราะท่านอิน อร่อยลิ้นขนมจาก จักสานหมากเสวียนหม้อ เจ้าพ่อแห่งฝีพาย หลากหลายวัฒนธรรม
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านครับ ประวัติความเป็นมาของสกรระดับตำบลย่านซื่อ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลย่านซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ลักษณะที่ตั้งอาคารเป็นเอกเทศ ได้รับงบประมาณก่อสร้างจากสำนักงานกศน.เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกันตัง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ภายใต้การบริหารงานโดยนางนภา ชิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง นายนิกร กาญจนสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง นางสาวทิวาวรรณ พิทักษ์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกันตัง นางนาราวดีเพชรฉุย ครูอาสาสมัครรับผิดชอบพื้นที่ตำบลย่านซื่อ และนายฒวัติ สุนทรเต็ม ครูกศน.ตำบลย่านซื่อ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส สกรระดับตำบลย่านซื่อ มีลักษณะพื้นที่ตั้งมีอาคารสกรระดับตำบลที่รับงบประมาณก่อสร้างจากสำนักงานกศน.เป็นเอกเทศ สามารถติดต่อได้สะดวก มีบรรยากาศร่มรื่น เหมาะแก่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีลิงก์เว็บไซต์สกรระดับตำบล ลิงก์แฟนเพจ เฟซบุ๊ก มีระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าน้ำประปา และอินเทอร์เน็ตฟรี ไวไฟ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีคณะกรรมการศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล มีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐานครบและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกรระดับตำบล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ตามนโยบายจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณนั้นๆ ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรระดับตำบลย่านซื่อ มีจำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ สองทับหกเจ็ด จำนวน หกสิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำแผนเรียนรู้รายสัปดาห์ รายภาค และจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม นักศึกษาร้อยละ เจ็ดสิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เข้าสอบรายภาคทุกระดับร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งแปด เข้าสอบเอ็นเน็ตร้อยละร้อย มี username และ password เข้าใช้การเรียนรู้รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี มีการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลานักศึกษา และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีการรายงานกิจกรรม ประเมินคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมกปชของนักศึกษา นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ขอความร่วมมือ สี่ กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต สอง โครงการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ สาม ร่วมพิธีวันสถาปนายุวกาชาดและประกวดการสวนสนาม สี่ โครงการแข่งขันกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านย่านซื่อ ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ ภาคเรียน ร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเฉพาะรายวิชาบังคับ ร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้าสอง ตัวบ่งชี้ที่หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ เฉลี่ย สอง ขึ้นไป ร้อยละ หกสิบสี่จุดเจ็ดสาม ตัวชี้วัดที่เจ็ดและแปด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานเกินเป้าหมาย และร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สครระดับตำบลย่านซื่อ มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย ห้า กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมห้องสมุดประชาชน สอง ส่งเสริมการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน สาม ส่งเสริมการอ่าน หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย สี่ กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ห้า กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตัวชี้วัดที่สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกรระดับตำบลย่านซื่อ มีการดำเนินงานโครงการกิจกรรมแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนจำนวน สาม บ้านดังนี้ หนึ่ง บ้านหนังสือชุมชนบ้านโคกทราย สอง บ้านหนังสือชุมชนบ้านย่านซื่อ สาม บ้านหนังสือชุมชนบ้านริมคลอง ตัวชี้วัดที่สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูกศนตำบลย่านซื่อ มีส่วนร่วมประชุมทำแผนหมู่บ้านร่วมกับประชุมวางแผนกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เช่น อบต.ย่านซื่อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้นำชุมชน อสม วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของประชาชนในชุมชน เพื่อกำหนดประเด็นและความต้องการของประชาชนในชุมชนให้ครอบคลุมทุกภาคส่วน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หนึ่ง การสำรวจและเก็บข้อมูลเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Zero Dropout สอง สำรวจประชากรผู้ไม่รู้หนังสือ สาม เรียนทุกที่รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime สี่ จัดให้มีระบบแนะแนวสำหรับผู้เรียน ห้า สกร สร้างงานสร้างรายได้ Learn to Earn ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice จากการปฏิบัติงานที่ดีของ สสปจต ตำบลย่านซื่อในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลย่านซื่อ โดยใช้สกรระดับตำบลย่านซื่อเป็นฐานการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ จัดและส่งเสริมการเรียนรู้ ฝึกอบรมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย โดยใช้ปกีกระข่ายและสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชน เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นายอำพันธ์ ศรีสุวรรณ ประธานศูนย์สสปจต ตำบลย่านซื่อ ได้รับรางวัลพลเมืองดีผู้เสียสละตนเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และทำคุณประโยชน์เพื่อสังคม จากสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจากส่วนกลาง และได้รับเกียรติจากนายทรงกลดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นตัวแทนมอบจากนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการเลือกตั้ง ถือเป็นเกียรติอันทรงคุณค่าและเป็นการยอมรับจากระดับประเทศ และแสดงให้เห็นว่าการกระทำความดีและการมีส่วนร่วมในสังคมประชาธิปไตยนั้นมีคุณค่าและได้รับการยกย่องอย่างแท้จริง ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายดังนี้ หนึ่ง เป็นคณะกรรมการการดำเนินการเทียบโอนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เจ้าหน้าที่ประสานงานการทดสอบระบบดิจิตอลเทส การทดสอบ เอ็น เน็ต สาม การแข่งขันกีฬาฟุตบอลอาวุโสวันครู สี่ นำนักศึกษาร่วมพิธีวันสถาปนายุวกาชาดไทย ทบทวนปฏิญาณตนและประกวดการเดินสวนสนาม ห้า เป็นคณะกรรมการตรวจกระดาษคำตอบในรายวิชาเลือก หก กิจกรรมวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ เจ็ด ตัวแทนนักกรีฑากีฬา สกรเกมระดับกลุ่มโซนอันดามันจังหวัดภูเก็ต ในนามตัวแทน สกรระดับตำบลย่านซื่อ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ